พ่อใหญ่มาเบิ่งตึกป้าบ่ครับ
เอามาเบิ่งเขาเล่นน้ำมาเล่นน้ำน้องเขาว่าตึกแหบ่ได้
โอ้ โอ้ตึกในเขาอยู่บ่
บ่ไปลงไปไล่มองห่างโพดแล้วบ่ถือแล้วขึ้นมานั่ง
บ่ มาแต่บ้านไหนครับพ่อใหญ่ครับ
อยู่ทางเฮ็ดเผิงหมดเด้อ
เฮ็ดเพิง
เฮ็ดเผิงน้องกามแล้วไปงามหูบ่
ราศีนบ่ครับ
ราศีคือกันนี่
โอ้โอ้ครับ อำเภอเดียวกันนะครับ
<laughs> มานับก็เจ้าได้มองห่างมาเพิ่น น้ำไหลแห้งปิ้วเวิร์ดเวิร์ด
บ่ได้ซ้ำเนาะบ่ได้เอาแหเพิ่นคือเพิ่นมาบ่
บ่
แหคือเพิ่นแหเอ็นเลยเนาะครับ
เพิ่นหมู่เพิ่นมีแต่แหเอ็นมีแห้ได้บ่มา
โอ ครับนาใดมันหลายคือไอ้ป้าเขื่อนราษีนี่ไหม
ฮะ
นาใดมันหลายครับ จะดู
ก็ว่านี่ล่ะแต่เก่า
โอ้ช่วงเดือนนี้ป่ะครับที่ว่ามันหลายนะ
ก็นี่ล่ะป้าหลายแต่เก่า
วันนี้เพิ่นก็สิปิดเขื่อนแน่เนาะจังหน่อยนี่
จะน้อยเพิ่นปิดเขื่อนนี่มั่วนี่ก็
เฮาหาได้บ่หาได้ทางใต้เห็นบ่
ทั้งใจ ก็ขัดปิดไปหัวหน้าเพิ่นก็ยืนขึ้นมาเต้นกันคือเก่า
ก็หว่านแหบ่ได้
ว่านี่มัน
ก็ตกได้แต่ไอ้ลงแต่เบ็ดเนาะ โอ้ครับ
ยกจะเฮ็ดแทนละไป
ครับนี่แต่
นับแล้วที่ขึ้นมาผีที่
หอดขอบมันเลยเนาะ
ขอบผี
ครับนี่น้ำจะขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับคุณตาบอก
ปิดไฟหัวหน้าเพิ่นก็ยืนเลยที่นี่
โอ้ฝ่ายหัวหน้า
อยู่
โอ้การถล่มต่อเขตวารินเนาะช่วงนั้นครับตรงนั้นเป็นช่วงมีอีกเขื่อนหนึ่งนะครับ
โอเคว่าดี
เขื่อนหัวนาคุณตาบอกนี่คือผู้ช่ำชองในเรื่องการหาปลาอีกท่านหนึ่งนะครับสวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ หลังประตูเขื่อนราษีไศลนะครับมาดู พี่ๆเขาทอดแหนะครับหว่านแห ที่มูลราษีนะครับ นี่ครับ กลุ่มใหญ่เลย ข้างหลังพี่เขานี่คือ พี่ๆเขาหาปลากันนะครับ ส่วนมากคนที่มีแหหรือว่ามีเบ็ดก็จะมา หาปลาตรงนี้นะครับเป็นช่วงๆนะครับ ช่วงที่ ได้รับอนุญาตให้มาได้มาหานะครับ ผมอยู่ไกลอยู่นะครับเพราะว่าผมเดินตรงนี้ไปไม่ได้มันติดป่านะครับ ได้นะครับปลาตัว ปลาขาว ฝั่งนู้นก็มีนะครับฝั่งนู้น ปริมาณน้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับท้ายเขื่อน นี่เป็นบรรยากาศช่วง5 โมงกว่าๆนะครับ5 โมง เย็นนะครับ เสียงน้ำนะครับที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่นะครับ โอ้โดนอยู่นะครับเห็นตัวขาวๆ ได้อยู่นะครับแต่ว่ากล้องผมซูมไม่ถึงนะครับ น้าเขาก็จะขึ้นมาพักเป็นช่วงๆนะครับพอหว่านได้ก็ ขึ้นมา เติมพลังแล้วก็ลงไปหว่านต่อนะครับ นี่นะครับ มือสองหมู่มาด้วยกันนะครับนี่สงสัยมาด้วยกัน ในตัวป้าพี่ นี่นะครับปลาที่ได้ เป็นปลายังครับเพื่อน
มันก็หลายปลาครับ
โอ้ปลาขาว
ครับปลาขาวอีไทยปลา นั่น
หาพี่กินนี่มั้งครับนี่
ครับผม
โอ้คันได้ร้ายกับขายเนาะ หรือบ่ขาย
ก็บ่ได้ขายครับ
บ่
<laughs> ครับแบ่งกันตามไอ้นี่แหละครับ
โอ
ตามห้มู่บ้านนี่นะครับ
ครับ
กินนำกันครับ
มาเป็นกลุ่มไม่เป็นคันรถบ่ครับ
ครับผม
โอ้
ก็มานำกัน
อยู่บ้านไหนครับนี่
ผมอยู่ตำบลอีหลำครับ
โอ้ใกล้ๆบ้านผมเหรอครับ
อ๋อครับผม
<laughs> พี่น้องตำบลดีลำ
มาแต่ตำบลอีหลำครับผม
โอ้ครับ
ครับผม
มาหาปลามาจากจะม่วงครับนี่
มาแต่2 โมง
8 โมงเช้าตอนนี้ก็โอ้ 5 โมงเย็นแล้วครับ
8 โมงเช้า ครับ
โอ้เบิร์ดมือเลยตอนนี้
แม่นครับ
โอ้สุดยอดนะครับ
ก็มาเฮ็ดกินอยู่พี้เลยครับ
เห็ดกินอยู่นี่เผากินอยู่นี่เลยโอ้บรรยากาศนะครับกินข้าวปลาที่เขื่อนราษี
ครับผม ครับ
ครับผมขอบคุณครับ นี่นะครับบ้านเดียวกันบ้านเดียวกันเบิดเลยป่ะครับนี่บ้านนี่ โอ้หลายบ้านโอ้หลายบ้านนะครับหลายกลุ่ม แต่ก็มาเป็นจับกลุ่มกันมาชวนกันมานะครับเพื่อมาหาปลาตรงนี้แหละครับ ใต้เขื่อนราษี เฟื่องฟ้าอยู่ตรงนู้นเลยครับถ่ายคลิปอยู่ ก็ถือว่ามากินข้าวป่านะครับเปลี่ยนบรรยากาศก็ใช้เวลาว่างนะครับมาพักผ่อนด้วยการหาปลา มาตั้งแต่เช้าเหมือนกันเหรอครับ
มาตอนบ่ายค่ะ
มาดู
มาดูพ่อ
พอมาดูพ่อมาหาปลาก็มา ให้กำลังใจมาทีหลังพ่อ
มาพร้อมกันกับพ่อ
อ๋อครับครับนั้นพี่เข้ามาก่อนเนาะ
ค่ะ
พี่เข้ามาก่อนแล้วก็มากับเราก็มาดูกับพ่อ ครับกำลังใจในการหาปลานะครับ ใจชอบนะเราเนี่ยถึงมาเนาะอ๋อ นี่ครับพ่อก็อยู่ตรงนู้นแล้วครับ คือได้เป็นลังแล้วก็มาแบ่งกันนะครับได้มากได้น้อยก็ หารกันเฉลี่ยกันให้ได้เท่าๆกัน ก็มีกับข้าวเย็นแล้วครับเย็นนี้ นี่คือวิถีชีวิตนะครับของ คือตำบลอีหลำนี้ก็คือไกลแม่น้ำมูลอยู่นะครับต้องมาอีกอำเภอหนึ่งถึงจะ ได้บรรยากาศแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการ เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนสถานที่ในการ หาอยู่หากินแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีเขื่อนก็จะหาเลาะตามคลองอีสานเขียวแบบนี้นะครับ คนละอำเภอ ที่มาหาปลาตรงนี้นะครับอยู่คนละอำเภอ ใจเย็นมากเลยครับมืออาชีพนะครับ ถึงออกทุ่งได้อย่างนี้ครับ นี่ได้ทุกครั้งนะครับที่หว่านลงไป จะได้ปลดลงใส่ ที่เก็บปลานะครับ เห็นได้กันทุกคนนะครับในเอว รอบนี้ไม่ได้นะครับ พี่คนนั้นได้ ครับน้องมาช่วยปลดปลาให้กับพ่อนะครับ ชุดนี้ได้เยอะนะครับถึงขึ้นมาฝั่ง ปลาตัวเล็กๆก็เอาหมดนะครับ นี่นะครับตัวปลา ตอนนี้ป้าอย่างกับปลาขาวเนาะ
ปลาเอ้ยปลาปาก
โอ้ปลาปากโอ้ปลามูลนะครับนี่มูลแท้เลย พ่อกับลูกนะครับนี่คือวิถีชีวิตนะครับเวลาว่างก็มา หาอยู่หากิน
ครับ
ว่างจากงานประจำนั่นแหละช่วงนี้ก็หว่านข้าวเสร็จ
ครับ คันบ่หาก็บ่ได้กินครับ
<laughs> ประหยัดรายจ่ายไปนำเนาะ
ครับ
ไม่โดนพี่ไม่โดน
โอ้ไม่โดนไม่โดนนะครับโอ้ไม่โดน พักยกแล้วลุยมา เป็นชั่วโมงละหลายชั่วโมงละ นี่นะครับที่ได้ก็ได้ทุกคนนะครับแต่ว่าได้มากได้น้อยแค่นั้นเอง
แต่ไปกินแล้วพอดี
โอ้พอแล้วครับจะกลับแล้วครับไล่ไปกินเย็นนี้พอดีเลยกับข้าวเย็น5 โมงกว่าแล้วก็ขึ้นกันหมดแล้วนะครับก็เริ่มขึ้นกันแล้ว เก็บของกัน อ๋อต้องหาผู้ช่วย ดึงแหนะครับ น่าจะก่ออะไรสักอย่าง เกี่ยวนะครับเกี่ยวหินหรือเปล่า อ๋อดึงกันช่วยกันนะครับ มุดเก็บแหอยู่นะครับยังเอากู้แหยังมาไม่ได้ ผมนึกว่าปลาตัวใหญ่นะครับทีแรก เก็บแหกัน มันเกี่ยวกับหิน นี่นะครับ สำเร็จนะครับ เกี่ยวหินนะครับใช้แรงเยอะเลย มาดูผลงานว่าจะได้หรือเปล่านะครับ พอไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน เกี่ยวน้ำมันตีนะครับ แต่ก็ยังได้อยู่นะครับตัวหนึ่ง ยังได้อยู่ได้อยู่ <laughs> นึกว่าไม่ได้นะครับเกี่ยวอยู่ตัวใหญ่ด้วย <laughs> ครับ โอ้ได้นอได้นอ นี่ครับปลา
โอ้ย
เมื่อยเลยเนาะ <laughs>
คนเก่า
ติดไม้นะครับ ครับวันนี้ก็ได้เห็นการหาปลานะครับ มาจาก แต่ละอำเภอก็มาเจอกันที่นี่นะครับ เรียกว่ามากินข้าวที่นี่เลย หากินทั้งวันเลย เพื่อจะได้มีอาหารนะครับ โดยไม่ต้องซื้อ นะครับ มีแต่เซียนปลานะครับ ที่มาลงจับปลาแบบนี้ได้นะครับ ผมขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ